จบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้กับ เมนู คือเก่าและเหมือนเดิมจกข้าวมาร้อนๆ
เอาส่วน
สุดเด็ดสุดจัดสุดจริงครับ บ่ช้อนบ่แช่นนะ
บ่เพื่ออยากซดตำบักหุ่งเอ้ยตำบักแตง
นี่ครับ มื้อนี้กับเมนู หมูบักนาว นัวครับ
แซ่บ
แซ่บ ตำบักแตงคือเก่าเช่นเดิม
ตำบักแตงไข่เค็ม
อื้อหือ สุดเด็ดสุดจัดครับ ที่โฟกัสไปทางพุ่นก็เป็น ไก่ย่างนะครับไก่ย่างพังโคน กลับมาหา นี่คือเก่า ไก่ย่าง ให้พี่น้องเบิ่งจากบ้านกัน ไก่ย่างช่ำๆครับไก่ย่างพังโคนนี่ เด็ดเด็ดนี่ไง ผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อได้ครับอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร อื้อหือ
อิหยัง อิหยังมายกโป้ใส่แม่ <laughs> แซ่บบ่
แซ่บกว่ายกโป้ใส่เมียแม่ครัว
แม่ครัวหัว
แม่ครัว
ข้อย สิเปลี่ยนชื่อข้อยครัวข้อยใหม่ล่ะบ่เอาครัวจิรพรรณดอก ครัวครกแตก <laughs> ตำหมุนครกแตกไปเที่ยหนึ่งละ
บ่คือ
บ่
<laughs> บ่ครกแตก นี่ ข้าวหมูเป็นตำบักแตงพี่น้อง แตงไข่เค็ม นี่ นี่
แม่เอาช้อนกลางนะ
เอาเลยจัดไป ตำบักแตงไข่เค็ม โฟกัสกลับมาที่ หูบักนาว เช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคย
ขอกินข้าวเหนียวด้วยน้ำนิดนึง
โอเคครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับ ถูกหวยปังๆรางวัลที่ 1 นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังมากมายครับ เอาแนวกินบ้านๆมาฝากต้อนพี่น้องครับ เมนูง่ายๆครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ แซ่บ จ้ำ